ดูดวงชาวราศีเมถุน ดวงนี้กำลังเปลี่ยน ไม่ขอยุ่งกับใคร โชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงท่านเหมือนโดนบีบบังคับ ซ้ายสามดาบขวาสามดาบโดนบีบบังคับครับตั้งมั่นเอาจริงเอาจัง ครับแต่ก่อนอื่นหมอซันแนะนำให้ท่านพบไพลีพินาศครับผมศัตรูพังพินาศเขาเชื่อกันอย่างนั้น ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับผมครับผมกันแก้คุณคุณสายมนต์ดำเขาว่ากันอย่างนั้นนะจ๊ะลองไป search หาข้อมูลก่อนนะจ๊ะ สองร้อยห้าสิบแต่อันนี้หมอซันเก่าเก็บของหมอซันครับผมนะครับ ครับสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีให้พบคู่กับนี่ ครับผมเหรียญพระปางสะดุ้งมาร ครับผมสองร้อยห้าสิบบาทนะครับเหรียญเก่านะจ๊ะ นะครับผมพิธีใหญ่นะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาท ครับทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้า ในโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาดวงนี้โดนบีบบังคับให้รวยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านจะต้องทำคือรวยเดี๋ยวนี้เฮงเดี๋ยวนี้ปังเดี๋ยวนี้ประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคการที่ท่านถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะพัฒนาอย่างก้าวโดดอย่างตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตา รับดวงชะตานี้จะลื่นเริงสังสรรค์ไล่ลำเต้นระบำเพลงกองกันท่านจะเกิดความคล่องตัวเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงชะตาสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่การต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีอำนาจบุญบารมีวาสนาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาเสียที่ไหน เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหารการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็ม รับดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดมาถึงเวลากาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ครับผมเด็กน้อยนำพาซึ่งบุญกุศลวาสนาการส่งมอบเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลการต่อสู้ยื้อแย่งแข่งแย่งชิงดีครับผมจัดหนักจัดเต็มเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้เฮลั่นรับทรัพย์ตกตำแหน่งที่ดี แก้วแหวนเงินทองเพชรนิลจินดาทำไมจะไม่มี ครับผมครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองให้สังเกตในโชคชะตาว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาแล้วหรือยังครับผมถ้ามีสิ่งดีเข้ามาเราก็ต่อยอดขึ้นมาทันที แต่ถ้าไม่มีเราก็หยุดก่อนอยู่เงียบๆอยู่เฉยๆไม่ต้องรีบร้อนอะไร ครับผมในช่วงชะตาในหัวมีแต่เมฆหมอกในมือจับเงินไว้ในเท้าเหยียบเงินอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่าง เรื่องบางเรื่องเราไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครใดทั้งสิ้นแล้วข้าพเจ้าขออยู่ของข้าพเจ้า ตั้งมั่นอยู่เฉยๆไม่ยุ่งกับเรื่องใครต่อให้มีกำไรก็ไม่เอา ครับผมไม่ยุ่งเกี่ยวใดทั้งสิ้น The Star ส่องแสงมนจันทราเทน้ำสู่นะครับกรณีกรวดน้ำคว่ำขันครับผมอาจจะเลิกคบกับใครบางคนก็ได้แต่ว่าเรียกง่ายๆเรียกไปทำบุญดีกว่า The Star อยู่ในดวงชะตาของท่าน ดาบสองไขว้นะผมมีเกณฑ์ชะตาต้องตัดสินใจเพราะฉะนั้นค่อยๆคิดค่อยๆไต่ตองให้รอบคอบไม่ต้องรีบร้อนใดๆทั้งสิ้นกับเรื่องบางเรื่องเราก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆไปเรื่อยๆค่อยๆปรับปรุงในดวงชะตาชีวิตของตัวเองนะผมกราบไหว้เทพเทวดาฟ้าดินสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับหนุนนำโชคชะตาถ้าท่านเชื่อเรื่องการดูดวงท่านต้องเชื่อเรื่องเทวดา เพราะว่าเทวดาช่วยท่านได้นะครับพญาพญาครุฑก็ถือว่าเป็นเทวดานะครับ ครับองค์พ่อจตุคามรามเทพก็ถือว่าเป็นเทวดานะครับ ครับผมเทพเทวดาทั้งหลายองค์พญาครุฑนารายณ์ทรงครุฑ ครับเทพชั้นพรหมก็ได้นะครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาขอให้ดีขอให้ไวเดี๋ยวก็มีบุญกุศลวาสนาตั้งมั่น นะผมให้ท่านถือดาบตั้งขึ้นทำตามกฎครับผม justice กฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรกกฎโลกแห่งวิญญาณ ครับดวงชะตานี้ถือดาบตั้งขึ้นเอาจริงเอาจัง นะผมให้พระเพ้นบังเกิดขึ้นในโชคชะตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค นะผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน The Magic เชี่ยวสายยานทวยเทพนำพาซึ่งความสำเร็จเพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นต้องดูว่าดวงชะตาของท่านคือทวยเทพแบบไหนล่ะครับผมมีบุญสัมพันธ์แบบไหน ครับผมโชคชะตาของท่านให้ท่านวางแบบแผนประเพณีเทวดาส่งมอบแล้วก็ส่องแกะส่องดวงดวงตะเกียงครับส่องแสงตะเกียงทอง จะนำพาซึ่งความสำเร็จ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ครับผมสิ่งดีๆบังเกิดขึ้นกับตัวท่านให้ท่านวางแบบแผนประเพณีมองการไกลถึงอนาคต ให้ท่านปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดดมีดดาบปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นนะผมปัญหาต่างๆต้องรีบแก้ไขปรับปรุงในดวงชะตา ครับเรื่องราวต่างๆโอกาสทองมีมาน้อยมากให้ท่านอยู่เฉยๆไม่ต้องรีบร้อนนะผมมีมาน้อยก็รอจังหวะที่มีมาครั้งเข้ามาท่านก็รีบคว้าไว้ การเปลี่ยนแปลงพลิกเปลี่ยนแปลผันพระราชาปักหนึ่งไม้เท้าบ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงในระยะเวลาอันการใกล้นี้ เพราะฉะนั้นในระยะเวลาอันการใกล้นี้ท่านควรที่จะต้องคิดพินิจไตร่ตรอง และปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันนับส่งมอบเหรียญทองโอกาสลื่นเริงสังสรรค์ไล่ล้ำเต้นระบำเพลงกองกัน ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายค่อยๆเป็นค่อยๆไปเดี๋ยวมันจะหมุนเอง นับหมุนไปตามโชคชะตาวงล้อแห่งวัฏจักร หมุนเวียนแปรเปลี่ยนแปรผันไป นะผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดขึ้นกับตัวท่านพระราชาส่งมอบเหรียญทอง นะผมโอกาสทองโอกาสดีจังหวะดีๆข่าววิวาข่าวมงคล The Lover นะผมสิ่งดีๆจะได้บังเกิดนะโชคลาภเงินทองบารมีวาสนาเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาให้ท่านยืนหยัดต่อสู้กับปัญหาต่างๆอดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตานี้จะได้รับถ้วยทองเพื่อนเก่าในสมัยเด็กหรือว่าสิ่งต่างๆที่ตามติดตัวท่านมาครับผมสิ่งต่างๆที่ตามติดตัวท่านมาคืออะไรครับก็คือสิ่งวิญญาณต่างๆหรือว่าจะเป็นเทพเทวดานางฟ้าเขาเรียกว่าคู่รักเก่าจากอดีตชาติท่านเชื่อหรือไม่นะครับท่านเชื่อว่าตายแล้วสูญหรือว่าตายแล้วเกิดใหม่ ครับเวียนว่ายตายเกิดมีจริงถ้าเป็นตามไพ่ท่านเชื่อเรื่องดวงก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดมีจริงเพราะว่าดวงเขาว่ากันอย่างนั้น เพราะฉะนั้นเพื่อนเก่ากลับมาอาจจะเป็นวิญญาณคนรักเก่าที่ตามติดคอยช่วยเหลืออยู่ปกปักคุ้มครองรักษามีเกิดขึ้นในตำรา เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างท่านอาจจะได้เจอ นะสิ่งดีๆเพื่อนเก่ากำลังจะกลับมาช่วยสนับสนุน ครับผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามาในดวงชะตาอาจจะตกตำแหน่งที่ดีมีความมั่นคงมั่งคั่งร่ำรวยและจะได้ส่งมอบสิ่งดีๆให้แก่ท่านครับผมถ้วยทองโอกาสทองจังหวะดีข่าววิวาข่าวมงคลต้องมีสัญญาณสัญลักษณ์ ครับผมข่าววิวาข่าวมงคลเป็นเรื่องข่าวมงคล ไม่ใช่ช่วงนี้มีแต่เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยคนนั้นตายคนนั้นตายคนนี้ตายอันนั้นดวงไม่ดี ครับผมท่านดูเอาเองว่าดวงท่านตกตำแหน่งอะไรดูได้นะครับเป็นหมอดูให้ตัวเองได้ ตำแหน่งฉันเป็นยังไงท่านสังเกตได้ดีเหมือนกับท่านไปหาหมอ ครับท่านไปหาหมอเป็นไงครับหมอก็ต้องถามอาการหมอก็ไม่รู้หรอกว่าท่านเป็นอะไรมาเป็นยังไงอ่ะ เจออะไรมาพอบอกเขาแล้วเขาจะได้รู้ นะครับผมบอกเขาแล้วเขาก็รู้นะแต่ว่าท่านดูให้ตัวเองได้ไหมครับผมเราก็ไปหาเภสัชก็ได้เหมือนกันนะเราก็ดูนะผมไปหาหมอหลายทีแล้วหมอก็พูดอย่างนี้เราก็ดูให้ตัวเอง แล้วผมก็คล้ายๆกันมาเอาหาหมอดูหมอดูก็บอกอย่างเงี้ย ครับผมเป็นอะไรมา อาจารย์หนูโดนคุณไสยมนต์ดำนี่เลย ปางนาคปกเอาไป อาจารย์ผมโดนเคราะห์กรรมปิด พระปิดเคราะห์ปิดที่หูหายากมากนะบอกไว้ก่อนพระปิดเคราะห์ ครับผมแต่หมอซันไม่ได้แบ่งนะจ๊ะให้ดูเฉยๆ ครับผมไว้ใช้กับตัวเอง พระปิดเคราะห์ท่านจะปิดหู นะจ๊ะมีหายากมาก พระปิดเคราะห์ ผมท่านจะปิดที่หูแล้วครับผมครับหายากมากครับผมเพราะฉะนั้นแล้วแต่อาการเนี่ยแล้วผมถ้ามาหาหมอดูหมอดูก็จะเหมือนแจกพระเครื่อง ครับผมจะให้ทำยังไงเขียนยันเองเหรอครับผมเอายันของหลวงพ่อเนี่ยง่ายดี และแรงด้วยเอาเนี่ยยันของหลวงพ่อปลุกเสกแล้วเนี่ย นะครับผมหลวงพ่อเอาเนี่ย เอาเอาไว้ถูกจุดแค่นั้นเองเอาไว้ถูกจุดท่านโดนอะไรมา เออท่านโดนอะไรมาครับผมอาจารย์หนูเฉียดเฉียดตลอดเลย พระปิดตาปิดทั้งรูทวารทั้งหมด ปิดทั้งสามสิบสองสองอาการก็ปิดไงปิดรอยรั่วไง ครับผมก็ความเชื่อไงครับผมความเชื่อของหมอดูเขาทำกันอย่างนี้หมอดูก็จ่ายยาไป เป็นอะไรเฉียดเหรอเอานี่ไปพระปิดตาครับยันยุ่งเอายันยุ่งไปเองเอายันยุ่งไปยันยุ่งก็ยันปิดทั้งตัวเอาเนี่ยปิดหมดเลย ครับผมแล้วยังไงอะว่าปิดหมดแล้วไงปิดหมดก็ไม่มันก็ไม่เฉียดไงเก้าเก้าออกห้าสี่ห้าสี่ออกห้าสามมันเฉียดตลอดเพราะว่าเองโดนโดนแกล้ง โดนสิ่งต่างๆมันไม่ให้อะก็คิดดูมีที่ไหน ครับผมแล้วเป็นฝรั่งเขาบอกหนึ่งในล้านครับผมถ้าเป็นคนไทย สี่สี่มันออกสี่ห้าเว้ย เฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยมันมันไม่ใช่ไม่แม่นนะมันแม่นนะ มันแม่นแต่มันมันอะไรมันต้องบวกบนบวกล่างแล้วมันมันดิ้นได้เพราะนั้นมันก็เลยตามสไตล์หมอดูหมอดูก็จะบอกอาการเนี่ยถ้ามาบอกหมอดู ปิดด้วยพระปิดตายันยุ่ง หาได้ไหมหาไม่ได้ หายากนะบอกว่ายันยุ่ง นะผมปิดปิดหมดเลยยันยุ่ง หายากนะครับแล้วแต่พระท่านจะสร้างเอาไว้ไงพอไปหาโอ้โหหาไม่ได้เลย แล้วผมปิดเคาะได้ไหมปิดหูเงี้ยพระปิดหูหาได้ไหมหาไม่ได้ไปหาเช่าที่ไหน แล้วผมหมอซันก็หาได้เนี่ย งั้นทั้งชีวิตได้มันได้มาหนึ่งองค์ ได้มาหนึ่งองค์แล้วผมหาไม่ได้แล้วผมเทวดาทรงครุฑหาได้ไหม หาไม่ได้ทั้งชีวิตได้มาหนึ่งองค์เหมือนกันมีคนเอาไปแล้ว เทวดาทรงครุฑครับแต่แล้วแต่เขาด้วยจะใช้เป็นบางท่านอธิษฐานแล้ว ครับผมเป็นความเชื่ออธิษฐานแล้วสวดคาถาแล้วไม่มีกระสวดคาถาอิติปิโสก็เกิดผลแล้ว ครับผมเพราะฉะนั้นแต่ละปางหายากมากเพราะฉะนั้นวันๆหมอซันจะนั่งหาปางปางนี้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 สะสม ปางนี้ปางนาคปกปางประธานพรปางสมาธิขึ้นอยู่กับวันเกิดสำคัญมาก นะครับผมแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ละดวงชะตาไม่เหมือนกัน นะครับผมเพราะฉะนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผมสิ่งดีๆจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับสวัสดีครับ